สวัสดีครับ ผมนาย pongpanote taram ชั้น ปวส ปีที่หนึ่ง สมทบ ม หก สาขาวิชาไฟฟ้า วิทยาลัยการอาชีพเวียงเชียงรุ้ง วันนี้ผมจะมานำเสนอ การซ่อมบำรุงไฟฟ้า ขยายเขต ปักเสาเพิ่มสายไฟแรงต่ำ เชิญรับชมคลิปได้เลยครับ
นี่ก็จะใช้รถเจาะนะครับ เจาะหนึ่งเมตรห้าสิบครับผม ของเสาแรงต่ำครับ นี่ก็ต้องเอาดินออกดอก สว่านด้วยครับ เล็งแนวหน้าหลัง ด้วยครับ ก็จะเอาดินกลบ หลุมเสาด้วยครับ ให้เสามันแน่นครับผม ตรงนี้ก็จะลาย สายแรงต่ำ ส่วนผมก็จะปีนเสาขึ้นครับ เตรียม ติดตั้งอุปกรณ์ข้างบนครับ นี่ก็จะใส่แหลกสี่ ตรงหน้าแล้วก็ซ้ายครับ ก็ใช้อุปกรณ์ ประแจเลื่อนแล้วก็ กีมด้วยครับ ให้ขัน
ซ้อเสาไอ้ซ้อเสา
แหลกสี่ให้มันแน่นครับ
จะไปใส่ขาแตก
ให้ติดแน่นมากเลยครับ ทั้งสองเลยครับ ตรงนี้ก็จะใส่กายแรงต่ำครับ
เด็กชายพงศ์ปนดได้
เพราะว่าต้องยึด ติด กับอีกหลุม
ดึงสายยึดโยงขึ้นไปสูงแล้วนะครับผม
หนึ่งครับเพื่อไม่ให้เสาเอียง เวลาโดนแรง ลมหรือว่าลมพายุ พัด
นาทีแล้วเนี่ย
นะครับ ก็ช่วงนี้ผมก็เอา
มันตัดแสงบะ
เตรียมสายนิวตันเฟส A เฟส B กับเฟส C ขึ้นครับ
โอ้
ก็จะมีลูกรอกติดมาด้วย ที่เห็นนี้ก็ มี ดีฟอร์มห้าสิบครับ ก็จะมีคนอยู่ล่าง เสาเลยครับ เผื่อ ดึงอุปกรณ์ที่ ตกหรือว่า สายที่ต้องการต้องเรียกเขาเรียกใช้เขาครับผม นี่ก็จะมีอีกคนครับผม ตีทีฟอร์มไว้ ให้สายตึงครับ ไม่หย่อนครับผม นี่ก็ต้นผมครับ ตรงนู้นก็มีอีกคนครับผม ก็นี่ก็จะใช้มีดปาดสาย ทั้งสี่เส้นนะครับ นิวตัน เฟส A เฟส B เฟส C ครับ แล้วก็ใช้ไม้บีบ บีบลูกบีบด้วยครับ เพื่อให้ติด แน่นครับผม นี่ก็จะใช้เทปแรงต่ำ กันช็อตครับผม นี่สภาพการทำงานของผมครับผม จำไฟเสร็จเรียบร้อยครับ ใช้งานได้ตามปกติแล้วครับผม